สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อน วันนี้เราอยู่กันที่วัดบางแวกภาษีเจริญนะครับ และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับนะครับผมคุณวันชัยลาภวิไลพงศ์นะครับ หรือเฮียโตประธานเหยี่ยวเวหาบกนเขต7และเป็นประธานชุมชนชาววัดอรุณลานมะขามบ้านหม้อซึ่งเป็นประธานจัดงานในวันนี้ร่วมกับนายห้างวิทย์วัดอรุณนะครับ วันนี้เราจะมาสอบถามบรรยากาศก่อนที่งานจะเริ่มนะครับว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในวันนี้นะครับ สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับเปียก
ครับเฮียครับ บรรยากาศในงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเฮีย
อ๋อครับก็เริ่มพิธีเลยนะฮะเราจะเริ่มพิธีตั้งแต่
ครับ
12.39 น.นะครับ
ครับผม
ทำพิธีพราหมณ์โดยพราหมณ์หลวงนะครับ
ครับ
พอเสร็จจากพิธีพราหมณ์นะครับ
ครับ
เวลา 13.59 น.นะฮะ
ครับ
เราก็จะมีพิธีเททองหล่อ
หล่อพระรูป
พระรูปครับของสมเด็จพระเจ้าตากสิน9 รูปครับ
มหาราชชาวอรุณ
ใช่ โดยท่านเจ้าวาดวัดอรุณมาเป็นประธานในพิธีครับ
ครับ ยอดมาก
ครับ
ครับผมแล้วเฮียครับวันนี้ก็เราจะมีการแจกด้วยนะครับได้ข่าว
ครับใช่ฮะก็คือว่าหลังจากเราทำพิธีเสร็จใช่ไหม
ครับ
เราก็จะมีแจกพระผงให้ชาวบ้านประชาชนที่มีความศรัทธาในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินแจกผู้มาร่วมงานทุกท่านครับ
ครับ ครับผมครับเฮียแล้วเรื่องอาหารการกินเครื่องดื่มนี่ต้องเป็นกังวลไหมครับเฮีย
ครับก็อย่างนี้นะฮะอยากจะเชิญชวนประชาชนที่มาทุกท่านนะฮะ
ครับ
คือเราจะเริ่มแจกอาหารเนี่ยเวลา 11.00 น.นะฮะอาหารก็ยกตัวอย่างนะฮะก็จะมี
ครับ
เริ่มเลยนะครับตั้งแต่
ครับ เฮียชุนคาร์บอยนี่ก็นำมาด้วย
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาเรื่องหมูสะเต๊ะของคุณอดีตสกวิรัต
หมูสะเต๊ะ วิรัต
แล้วก็มีของเฮียชุนเอามา
ครับ
แล้วก็มีข้าวผัดปูของคุณมนูญพุทธทอง
เห็นตั้งข้างหน้าแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
นี่เสียนุยเสียนุย
ครับ แล้วก็ยังมี ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าของผมเองนะเดี๋ยวไปหาเอามาร่วมด้วย
ครับผม
และที่ขาดไม่ได้คือกาแฟโบราณของคุณหนุ่ยกาแฟโบราณก็จะนำมาร่วมด้วยฮะ
ครับผม ครับ
คือเราจะเริ่มแจกให้ทานตั้งแต่ 11 โมงครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วเรื่องสมโภชในงานนี้นี่ผมเห็นหอคอยตั้งอยู่ตรงนี้คืออะไรครับเฮีย
ครับ ทางคณะสิงโตลูกหลวงพ่อโบสถ์นนท์ซึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทย2 สมัยนะฮะ
โอ้โห
วันนี้จะมาเล่นเพื่อ ให้พระเกียรติพระเจ้าตากสินของเราด้วยครับ
ผมได้ข่าวว่าวันนี้จัดชุดใหญ่เลย
ใช่ใช่ผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกันครับ
นะโอ้โห มีต่อตัวต่อชั้นต่ออะไรกันมากมายเลย
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังเดินทางมาทันไหมครับเฮีย
อ๋อได้ครับนี่ยังเดินทางมาทันนะฮะก็คือถ้าเกิดถ้ามาทางรถโดยสารประจำทางนะ
ครับ ครับ
ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ
ครับ
พอแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ในซอยพาณิชย์จรัญ13นะฮะ
ครับ
ข้ามสะพานมาเราเข้าซอยวัดบางแวก 3 เข้ามาเลยครับที่พาณิชย์ธนบุรีครับ
ซอยบางแวก 3 อ๋อ
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ให้รีบนะครับ รีบมานะครับ ผมที่วัดบางแวกนะครับ ผมวันนี้เป็นวัน เททองหล่อพระรูปองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ครับ
และพิธีมหาเทวาภิเษก
ใช่ครับ
เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ และท่านก็ยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อน .com ได้สรรสร้างขึ้นนะครับ โดยในห้างวิวัฒน์อรุณและเฮียโตวัดอรุณ ตลอด 4 วาระตลอดปี 58 นี้นะครับ ที่ทาง www กะฉ่อน .com Socialcam ก็กะฉ่อน .com ถ้าเป็นทาง YouTube ครับที่ค่ายเพลงกะฉ่อน .com นะครับ และทาง Facebook ครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ด วันนี้ขอบคุณเฮียโตมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ